REXIZSHOP บริการขาย ID ราคาถูก มีหลาย map ให้เลือก เช่น All Star King Legacy Blox Fruits และ Anime Adventure และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ สนใจกดลิงก์ใต้ description นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมบาสจากช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้เราเกม Roblox ครับใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับคุณเบสบอลนะครับนะเขาก็จะมาให้ตัวเราแล้วก็จะพาเราแบกดันด้วย ก็ขออภัยสำหรับคนที่บอกว่าจะแบกผมแต่ว่าผมยังบอกว่ายังไม่ว่างคือคนนี้เขาจะให้ตัวผมพอดี แล้วเขามาตอนที่ผมกำลังจะอัดคลิปพอดีนะครับเขาน่าจะเตรียมของอยู่นะครับ ผม รอได้รอได้ผมรอได้ผมไม่รีบ เออว่าไอผมยังเวล1อยู่ชีฟและ พระเจ้าลืมอัพเวลไอ กาชาอันแรกของวันนะ อันแรกของวันเปิดมาเป็นไง เปิดมาเป็นไง เปิดมาแม่ง เปิดมามันบูดอะเปิดมามันบูดมากเลยอะเกลือครับ ขอบคุณเหลือตั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหเหลือให้ผมตั้งหนึ่งแค่ครับทุกคนเขาได้หลุดไปกลางทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ดีๆเขาก็ไปแบบไปเลยนะ ไม่เป็นไร เราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองดีวะเราต้องหา อะไรมาให้ไอด้วยนะ เรียบร้อยครับไอเราเวล175แล้ว ต่อไปก็โคนันเรารู้สึกแอตตาจะต้องใช้ในดันกันนะครับ เพราะงั้นก็ใช้ก็ฟรีไปเลย มีพุชชี่อีกที่เราต้องลง ผมลืมไปเลย เออวะเราลืมเอามาเจแลนจากเขาช่างมันแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม เขาจะเอาของมาให้ผม เขาจะให้มาเจแลนผมนะครับ ผมไม่มีสักตัว มันต้องใช้ตัวเดียวกันอีโวผมไม่รู้นะครับ อุ้ย โอ้ my god คนดูช่องผมใจดีมากอู้ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณคุณเบสบอลด้วยนะครับ เนี่ยที่สนับสนุนโดยการให้มาเจแลนมา5ตัวนะครับ ทุกคนช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรทำนะครับ เพราะว่าปิดเทอมกันใช่ไหมอยากดูคลิป แบบอะไรอีก ช่วงนี้แม่งมีแต่ All Star นะครับ All Star ทุกอันเลยนะ ขอบคุณคุณเบสบอลมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับตัวนะ แล้วก็ใครที่แบบทักเพจมานะครับ ถ้าผมตอบช้าหรือว่าไม่ได้ตอบก็ขออภัยไว้ด้วยนะ มันไม่ค่อยเด้งครับ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ก็บางคอมเมนต์ที่ตอบกลับมาในคอมเมนต์อีกทีผมก็ไม่ได้ตอบเพราะว่าไม่รู้ว่ามันดูยากอะว่ามันมีคนตอบกลับมาเพิ่มบางทีมันไม่เตือนไงฮะขออภัยจริงๆนะ น่าจะยังไม่ไหวนะครับ ช่างมันก่อนแล้วกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลง อินกับคุณเบสบอลอีกรอบนะครับนะ คือผมไปฟาร์มมาแล้วทำไมตัว EXP ผมได้น้อย ผมก็ไม่รู้นะครับ คือฟาร์มทิ้งไว้นานมากนะ ประมาณ8ชั่วโมงอ่ะ ไม่ได้โคตรน้อยเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทิ้งดิสแม่ทิ้งดิสทิ้งลิงก์วีไว้ใต้ดิสแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนเราถึง wave 100กันแล้วนะครับนะ มีคนแบกมันดีอย่างนี้นี่เอง โอเคครับ แตกไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับเข้าเซิร์ฟหลักกัน ไม่ใช่เซิร์ฟหลักเซิร์ฟวีเออ โอเคได้ gem มา 7,000 นะครับ แล้วก็ Stardust 20 อัน โอ้พระเจ้า ผมไม่เคยได้ Stardust ขนาดนี้มาก่อนนะฮะ จากการลง quest ตอนนี้ตัวอะไรเข้าตู้เอ่ย มันไม่ขึ้น อุริวอ่ะ อุริว6ดาว อยากได้ทันจิโร่อะ อยากได้ทันจิโร่จริงๆเลย แล้วของตรงนี้เราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ว้าวตัวอะไรวะโคตรขาวเลย เฮ้ยนี่ไงปู่เมื่อกี้ เฮ้ยใกล้ละใกล้ได้ละเวล100นะ แล้วก็อันนี้จูฮาบัตผมต้องเติมพาร์ทโอ อยากได้จังเลย อยากได้จังเลยรู้สึกเหมือน Star Pass มันจะมีแบบในนี้ด้วยนะใช่ป่ะใน summon นะโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็น่าจะได้แค่นี้แล้วครับผมไม่ไหวจริงๆนะไอ raid มาเจแลนนะครับยังลงไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์วีไว้ข้างล่าง description แล้วกันนะครับเผื่อแบบ ผมกำลัง on หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันได้นะไม่ก็แบบ เดี๋ยวผมประกาศในช่องดีกว่าว่าแบบเดี๋ยวผมเล่นช่วงนี้นะมาจะมาทำตัวนี้ก็ใครบ้างก็เข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปครับผมบ่าย4 เกมเจอกันครับผมบ่ายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ่ายครับ